สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบ ของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่บทลงโทษตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษาพ.ศ. 2548 นะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกัน กไก่ทำทัณฑ์บน ขอไข่พักการเรียน คอควายว่ากล่าวตักเตือน งองูตัดคะแนนความประพฤติ จอจานทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยน พฤติกรรม นะครับ ในการตอบคำถามของข้อนี้ทุกท่านจะต้องไปอ่านในส่วนของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาพ.ศ. 2548 ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ระเบียบเกี่ยวกับการลงโทษเนี่ยมันจะออกมา2ฉบับนะครับก็คือปี 2548 กับปี 2550 ซึ่ง ทั้งสองฉบับเนี่ย มัน แตกต่างกันนิดเดียวนะครับก็คือ ปี 2548 เนี่ยออกมา 4 ข้อ ส่วนปี 2550 ออกเพิ่มมาอีก 1 ข้อนะครับแต่ว่า ข้อที่เพิ่มมาในฉบับปี 2550 นั้น มันถูกยกเลิกไม่ให้มีการใช้งานนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นบทลงโทษที่มัน ร้ายแรงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่สอดคล้องกับการเรียน ตาม เจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ คือออกมานี่เจตนาของคนออกนี่คือตั้งใจดีนะครับแต่ว่า มันไปขัดกับหลักการของ <laughs> พวกหลักการศึกษาที่บรรจุไว้ในพวกกฎหมายแม่บททางการศึกษานะครับฉะนั้น เมื่อเข้า สู่ประเด็นของที่ประชุมของรัฐสภานะครับก็มีการถกเถียงกันอย่างชัดเจน ก็หลายๆฝ่ายก็ มีความเห็นตรงกันว่าก็ควรจะตัดบทลงโทษข้อนั้นทิ้งไปนะครับฉะนั้น ในส่วนของ การลงโทษนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่กำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการก็ยังมีอยู่4ข้อ นะครับก็คือกลับมายึดในส่วนของตัวพ.ศ. 2548 เหมือนเดิม ส่วนพ.ศ. 2550 ก็ถูกยกเลิกในข้อนั้นไปนะครับคือ ไม่เชิงว่าถูกยกเลิกนะครับแต่ว่า ไม่มีผลในการบังคับใช้ดีกว่านะครับคือข้อมูลตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่ลึกนะครับแต่ที่ไปสืบ ทราบมาในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นการตอบคำถามของข้อนี้นะครับท่านจะต้องไปอ่านระเบียบตรงนี้มานะครับแล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่แอดมินพูดด้วยนะครับว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้อง ออกมาในลักษณะแบบนี้แต่ตรงนี้เขาเจาะประเด็นไปที่พ.ศ. 2548 นะครับฉะนั้น 2548 ถ้าไปอ่านรายละเอียดแล้วจะมีบทลงโทษอยู่แค่4ข้อนะครับฉะนั้น ตัวเลือกตอบตัวไหนมันไม่ใช่ท่านจะต้องตัดมันออกไป <laughs> เฉลยเลยแล้วกันครับ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับก็คือข้อ ขอไข่ครับพักการเรียนนะครับพักการเรียนจะไม่ใช่บทลงโทษตาม ปีพ.ศ. 2548 นะครับ แต่จะเป็นบทลงโทษที่เพิ่มเติมมาในปี 2550 นะครับ ดังนั้น เขาถามเฉพาะปี 2548 เนี่ยถ้าท่านเคยไปอ่านส่วนระเบียบตรงนี้มาเนี่ยหรือท่านที่เป็นครูอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเนี่ย ในระเบียบหรือคู่มือของนักเรียนหรือระเบียบงานปกครองของ โรงเรียนหรือวิทยาลัยเนี่ยเขาน่าจะเขียนตรงนี้เอาไว้นะครับ นะก็จะประกอบไปด้วย ว่ากล่าวตักเตือนทำทัณฑ์บนตัดคะแนนความประพฤติทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับส่วนพักการเรียนจะไม่ได้อยู่ในบทลงโทษปีพ.ศ. 2548 แต่จะมาอยู่ในปีพ.ศ. 2550 แต่ไม่ได้มีการนำมาใช้เพราะมันขัดต่อหลักของการจัดการศึกษานะครับ นี่คือ บทสรุปของคำตอบในข้อนี้นะครับฉะนั้นท่านใดที่เลือกข้อขอไข่ก็ จะถือว่าถูกต้องนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เลือกข้อขอไข่ก็ต้องปรับจูนกันใหม่นะครับฟังคลิปนี้แล้ว หากยังสงสัยก็ต้องกลับไปอ่านในส่วนของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษาพ.ศ. 2548 นะครับซึ่งเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าของเรานะครับ เป็นในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการ นะครับก็รวบรวมเอาไว้ในเล่มสีฟ้าแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ไปหยิบจับมาอ่านได้นะครับราคาตามปก เป็นแบบไฟล์ PDF ส่งทางอีเมลนะครับ นะ ฉะนั้น ถ้าตอบถูกก็เป็นการ สร้างความมั่นใจให้กับตัวท่านเองนะครับแต่ถ้าท่านใดยังผิดอยู่ก็เป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้รู้ว่าเรายังตอบข้อนี้ผิดนะครับ เรายังมีเวลาปรับปรุงตัวเองอยู่นะครับดีกว่าไปผิดในสนามสอบอันนั้นไม่มีทางเลยนะครับอันนะวันนี้คือ2เดือน นะครับก่อนที่จะลงสนามสอบจริงก็ ตักตวงความรู้เยอะๆนะครับก็ เห็นหลายๆท่านไปทำข้อสอบจากเพจนู้นเพจนี้ก็ดีแล้วนะครับต้องวิ่ง เขาเรียกว่าวิ่งฝึกวิทยายุทธกับหลายๆเพจที่เขามานำเสนอข้อสอบต่างๆให้ท่านก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็สนับสนุนทุกเพจให้ ช่วยเหลือกับทุกท่านเต็มที่นะครับ สำหรับในส่วนของเพจเรานั้นก็ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อ 100% นะครับฟังหูไว้หู ถ้าคิดว่ามันถูกก็ติดตามต่อไปแต่ถ้าคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ลอง พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็พยายามจะให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ ถ้ามีเวลาที่จะมาบรรยายก็จะบรรยายให้ฟังนะครับ นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับรับชมเฉลยในข้อนี้นะครับตอบข้อขอไข่นะครับพักการเรียน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ